สบายดีทุกคนเนาะสบายดีทุกคนเนาะสบายดีเบอ้อทุกคนเนะาะเมื่อกี้ชิบะมิยังหลายเด้อร์เมื่อกี้ชิมาอธิบายอุปกรณ์ในการพอกะง่ายๆเนาะคือว่าอยู่ในห้องเฮาก็สามารถอ่ามาพอกะต้นไม้ได้หรือว่าต้นผักที่เฮาอยากปลูกกินได้เนาะก็คือว่าวิธีง่ายๆเนาะอุปกรณ์แรกก็คือปอกกีขนาดหน่อยเนาะก็คือตอนนัวนี้ข้าไว้ฉีดแอลโกอฮอล์เนาะสเปรย์เนาะแต่เฮาเอามาใส่น้ำใส่น้ำละละ่ะเนาะคือตัวน,นี้ช่วยในการ เียดใจตัวปอกะเนาะก็คือตัวนี้เนาะอันนี้ก็คือที่ห้องพอกะจะปล่อยเนาะมันก็เป็นดินเนาะเป็นดินที่เ้าซื้อตามท้องตลาดเนาะซื้อมาแล้วเขาก็มาห้อยใส่ลังไข่เนาะก็คือว่าห้องใส่ลังกระแต่ไข่ครับเพื่อป้องกันทิมละละเนาะเสียดายเนาะก็คือเอามาประยุกต์ใส่ตัวนี้ก็คือห้องกะในเบียมังหงเนาะ ເຮົາໄດ້ເອົາຊີເອົາມາກິນເນາະແຕ່ວ່າໝາກມັນເຮົາກິນຫມົດແລ້ວຍັງເຫຼືອແຕ່ໃນມັນທີ່ເຮົາຕາຊເີືບລອງທົດລອງເບິນານນິມທທີວ່ຂເຈົາເີກຕຈິງນາັແືນນາປນອງກນາຮາສາດກອງດນາະາຍນຍາກນີີດນສ່ແບບນີ້ເລີຍເນາະະວ ต่อมาเป็นนี่เนาะก็เอื่อนมาแป้งหรือว่าเนบขีดลงไปขีดเนาะขีดในคือว่าเกียนพักเกียนยังต่างๆเนาะที่เขาอยากก้าะเขาขีดเนาะขีดแบบนี้เนาะขีดเป็นในเป็นในเป็นในขีดเลยเนาะอันนี้ก็อ่าอิจตามฟอบถนัดของไพ่ของมันเนาะอยากใส่มือกระไรเนาะอยากใส่ตัวนี้กระไรเนาะแล้วแต่คู่ที่ว่าถนัดเนาะแต่ว่าใส่เนี่ยก็สะดวกสบายเนาะ คือเอาเห็ดเท่ากับมีความสุขในการเห็ดเนาะกับมวนไปนํำเนาะว่าจริงจังก็มันลายก็ได้เนาะเอาเห็ดไปเออตามความสุของเอาเนาะเห็ดแบบเออคมมักความหักเอาในด้านการเกษตรนีเนาะเอาไปจจำเป็นต้องเออจริงจังก็มันลายก็ได้เนาะมีแต่เอาเห็ดเออตามความสุขเอาใส่อุปกรณ์เทคนิคเขาเสริมไ้หนึ่งเนาะกามันได้ประโยชน์ยังไงก็ประโยชน์หลายอย่างเนาะเพื่อมันง่ายสะดวกวงไว้เนาะทานเห็ดไปไก้เนาะวงไว้ในการใส่กะของงามันก็จะตัเสียเวลาเนาะ อันนี้เป็นเฟิร์สเนาะเฟิร์สเฟิร์สตัวนี้ก็ใส่คุณประโยชน์หลายอย่างเนาะในการเขียนบ่ว่าสิเป็นการทดลองระบุวันที่บ่หรือมือเากะเฮาอยากรู้เนาะเขียนเนาะถ้าบ่อยากเขียนก็แล้วแต่เนาะตัวนี้แต่ว่าเฮาเามาเขียนเนาะเขียนเพื่อหยังเนาะเพื่อเฮาจะจื่อว่าเออเฮากะมื้อนี้มันเกิดระยะสไนสไนเนาะเฮาก็สิได้ข้อมูลแล้วก็ได้ความรู้นํากันเลยเนาะ อุปกรณ์ก็คือเฟิร์สเนาะเฟิร์สซียังกะไงเนาะเป็นสีแงดงหรือว่าสีฝากระดายนะในการเขียนเนาะเพื่อให,ห,ห้เฮามหูมันเคยวันที่เดือนปีเนาะอันนี้ก็ใส่หลายลอย่างเนาะในการเห็ดบัวซีเขียนยังต่างๆเนาะเรื่องการบันทึกเนาะเฟิร์าสเอาใส่เขียนอยู่นี่เนาะอันนี้ก็คือวันที่เด้อวันที่ที่เราใช้เบิรงเป็นวันที่เนาะเขียนอันนี้ก็ อ่าช ia ิปสามเนาะชิปสามเดือนสองเนาะฮวันที่วัอเฮากะเป็นวัอแรกเลยต้นแรกเนาะเวลาเจ็ดเป็นมงแรงก็คือวันที่ชิปสามเนาะก็ง่ายๆเนาะมันนี้ไม่มีอยงหลายเนาะมารีวิวก็อ่าใส่เวลาบางให้เป็นประโยชน์เนาะอันนี้ก็คือฟ้ากระตุกนะเนาะฟ้ากระตุกกระคุที่เฮาตักน้ำนั่เอามาใส่แก่นของมันอันนี้เห็นอ่านอนเนาะ นอนแล้วก็เห็นห้างไข่ตัวแตะไข่เนีซื้อมากินแต่ละมือ้อแต่ละเว้นนี่ยนะก็เลยเห็นเออคิดเห็นก็จาก็เคยเห็นในคลิปมันยยังก็จากะเนาะก็เลยว่าเออมาทดลองเมืองด้วยใส่ให้เป็นประโยชน์เนาะเอาไปซื้ออยู่ตลาดก็ได้ยู่เนาะแต่วันนี้มันก็นประหยัดตน้นทุนเนาะเอาง่ายๆเกษตรหยุคใหม่ก็คือเน้นผลผลิตประหยัดตน้นทุนเนาะอันหลักๆเนาะเอาเมื่อนี้ก็สมมติทำนี่ได้เนาะ ต่อไปกะสิเป็น EP ต่อไปกะมันใหญ่มันหยังกะสิมารีวิวให้แบบเนาะก็คือเฮากะมันใหญ่เลยเนาะถ้ามันเกิดขึ้นมามันใหญ่ยังเรียบร้อยแล้วเฮาสิเอาใส่อ่าถุงยางดเนาะเพื่อในการพอปลูกต่อไปเฮ็ดแนนี้ขอดีมันคือแนวดเนาะก็คือมันสามารถเฮาคัดคัดแยกต้นพันธุ์ได้เนาะที่เฮาจะไปปลูกได้เนาะตัวนี้เนาะแต่จริงเฮาหวานลงดินเลยก็ได้เนาะมันก็เกิดคือกันเนาะแต่ว่าตัวนี้กเฮาสามารถคัดแยกแนวพันธุ์าไปปลูกต่อนะตัวอย่างา ມື້ໃດແນວພັນດີຫຼືว่าບໍ່ດີເນາະກ້າກ້າຈະກ້າເບຍຫຍັງກໍໄດ້ເນາະອາຂໍຂອບໃຈເນາະພົບกัน EP ต่อไปເດີ້